อู้นี่งเพี่น้องอืดปเหยกระด้างคนนี้ครับดคนนีอู้หเต็มขนหมาแล้วมาแล้วมาแล้วปาดดอกกระดางมันอ่อนพีนองเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งชัดเลยครับอ้้หพี่น้องเต็มขอนเลยครับเพื่อนอูู้ัูัเพื่อนม้งครับซากลากเลย ดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องขี่คนมักรอครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะเมื่อนี้ดอกแดกแหกหมานของห้องเป็นเห็ดกอแดงครับไม้ของห้องกับเขาบาังเหยเพื่อเทียบติดจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะเมื่อนี้ข้นท่าบ้านสะพานหินครับมาหอดโคกกบตีซีครับเมื่อนี้พบพอกันตรงกับวันที่12ตุลาคมพศสองพัน อร่อยหกสิบเจ็ดนะพี <myślę> ่น้องเนาะโอ้เห็ดไอ้นี่ครับเห็ดกระด้างพี่น้องเอ้สิได้หาบ้างเห็ดกระด้างไอ้นี่สงสัยสิเป็นเห็ดกระด้างข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหพุ่นนะครับขอนี้น้อยครับเนี่ยงามมันเนาะงามมันหักลงมาก๊อตลังอ่อนๆเลยครับอ่อนๆเลยพี่น้อง สิได้หาบงเห็ดกระด่างน้ำครับมือนี่กระด่างเฮ็ดบดเฮ็ดขอนนี่แล้วนะครับจุ่มกันอยู่เลยครับอ๋อบเป็นขอนเนทั้งเขตยือ้ลาหลายครับ อกำลังกินเล่ยสำนีกพี่น้องอดอกนั้นเอาไปได้ครับดอกดอกนี้หน่อยก็ยังอยู่ครับจง่มไปก่อนเนาะนี่ครับขอนนึงมั่วแมนอีกขนนอ,อกขนนึงพี่น้องขอนเดียวกันละ <c oughs> อู้คือหน่อยแเดเดี๋ยวเรียกเอาครับ มีไม้เลยครับเนี่ย,ยเดี๋ยวออกจะดอกดีพ่อ,อได้นะครับเนาะทันเลือดครับโขกก็เริ่มแหงไปทุกมือแล้วนะ้องคิน่อย ได้บุ้นโอ้ยก็อู้ได้อยู่ทุกครับบานเปิงซึ่งเลยอู้กำลังสุบเลยครับเขาเมืม่อมนเบิ้งเห็ดกระด้างของเนเด้งเก็บปีกไก่หลายๆนี่พี่น้องอู้ยพูนพนะครับทั้งไหนพูนนะอู้ออกอยุออกอยุเดี๋ยวจะสิผ้ามุนเข้าไปนะพี่น้องนะอูยหกหุ ฟาดพี่น้องเต็มขอนเลยครับเพื่อนผู้หนึง่งผู้หนึ่งอยงมึงครับซากลากเลยเพื่อนว่ามันจีพาขอนบินเด้อเด้อครับเชียร์พื้นที่จากเข้ากันนะพี่น้องเนาะมาขับลงมือครับอ้นี่ครับอ่อนๆอยู่เลยแกงก็ได้ครับบางดอกก็อาจจะเอาบปได้เลยพี่น้อง ตาตัางค์ในขางกันเลยครับยน,นใส่ตาได้เลยพี่น้องเรต้องยานมุนเห็ดอันนี้กะยังถือว่าบ่วทองปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วนี่ออกคักก็นี่ครับคอ,อนี้สองกับตาเลยเด้มาเอากระแมนองน,นั่นแหละดอกนีเนาะ ตั่วันเราข้าจอกกับบอกให้เด็ดถิ่มก่ได้ครับมัน,ม,นมันที่ได้กเกิดดีๆเนาะชุดต่อไปอันนี้ขอนนี่ขอนี่ไปทางนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาไปทางนี้ก่อนครับนี ดอกง่ายดยนี่ครับท้องขาวดีดีขอนเดียวเพราะกินนะครับไงตายตเนาะบางหมองท้ายว่วแดงเขากะสีว่วแดงท้ายิังเด้อพี่น้อยดอกนี้เนาะ อูยปีที่แล้วนี่คักเก็บม่ค่อยถนัดมาได้ด้พี่น้องใส่ถุงเก็บผักว่าชัดตะโอไฟเด้อครับมาะ่อนก่อนชิแกงถ้าจีถ่ายแกงได้จังเก็บกระลัะลงหางีคนมนนะปอหนาอพี่น้องเดี๋ยวซิบก็ได้เอาไว้ก็แล้วครับ มันบอร์แมนแนวนางถาแก่เนาะพี่น้องเนาะมาขับมาต่อทั้งนี้เนาะโอ้ทั้งนี้หมดสทงสิมหมดเก็บหนักแน่ลหรอครับพี่น้อง จังไยสิพาพี่น้องหมวนไปได้นอ่องบอดนี่เอาแค่สุดอยู่เนาะพี่น้องี๋วยวก็สีคงเก็บเอาจนหล่อนจนมดนี่แหละครับเบื้องครับพี่น้องขอนเดียว ในเครื่องตาเลยครับในแก่งไงเนี่ยนะครับนี่โอ้ฝุ่นต่อไปครับเดี๋ยวไปหาเบืองขอนอื่นก่อนอยังไฟวะนี่ย,ยานจะไฟใหม่หมืดแล้วพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผมตอนนี้แตแก้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะหามาเพราะโดนก็แจ้งแล้วล่ะครับเพราะว่ามื้อน,นี้เฮาขึ้นมาฮอดโขกประมาณตนะีซีเนาะ กมาไล่รบ้างเห็ดโกอน้ำล่ะครับกะเบิ้งเห็ดกระด้างน้ำเห็ดกระด้างกะได้มาอยู่ขวันสองขวันนี่ครับเห็ดกระด้างเห็ดกระด้างเห็ดบดเห็ดขวานนั่นแหละนาะพี่น้องเนาะถ้าบานเดียวเนาะเพื่นว่าเป็นกระด้างถ้าว่าถ้าบพรท่นบานเนาะเพื่อนเป็นเห็ดบดเนาะพี่น้องกะเห็ดก้เมื่อนี้แทบสีบุพเพเลยพี่น้องแปลกครับอีเป็นยังไงแต่ยังสิหายอีกยู ยังฉีไลบังหฮมเห็ดกอไปเรื่อยๆเลยนะน้องพี่น้องเนาะเห็ดกระด้กะไฟเนี่ยมันใหม่ขอ,อนหลายครับพี่น้องถ้าไฟบ่ใหม่กับิพอได้เก็บได้เลี้ยมอย,ยูอ่ดอกเอาครับก็ไปรุ่นกันเรื่อยๆนะพี่น้องรุ่นกันไปอีกียาเงาๆเติบอยู่เพราะว่า,าเห็ดกอนี่เหลืออีกหลายหฮมเลยครับที่พ่อท่านเขาจักสีออกบวอกอันนี้ก็บ,บ่หมันใจเนาะต้องรุ่นกันเบื้องล่ะครับแบบแหกแม็กแมนสำหรับเน้อโมเส้าครับเป็นเห็ดก้อดแดงพี่น้อง กบ,รบ,รบกระด่างอู้อันนี้น่าจะเกิดกับคอนจิคตคอนติ่งล้างบ้านห้องนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าคอนแกบนียเกิดเกิดจุ่มเดียวไม่ได้เกิดอัน มดขอนานาอพี่น้องเห็ดอัน๋ยวมันต้องย่านมุนกับอ้อนอยู่พี่น้องรสชาติกับบริตัางกันกับขอนอย่างอื่นนอ็พี่น้อง ไขมาจจะเป็นฮิตกอรครับแต่ประทันเขาสีเนาะดอกนึงนี่น้อยเบาครับแล้วก็บปโปกพร้อมเนาะพี่น้อง เง่งีปน้อยฟาดครับเพิมเข้าหตุ้มนึง ตุ่มง,งามครับเห็บ่อแดงที่สันอัดสีบ่งามปัญหนาไอ้ฝนตกน้องพี่น้องจะววาดรสชาติบอกเลยว่าแซ่บกว่าครับหวานกว่า จุ่มกันอยู่เลยพี่น้องซีดอกครับเบังมีซีขาเลยเนี่ยเห็ดท่านเลือดครับเอ้ยเห็ดท่านเหืียมูนีออกที่หลังเขาประจําเลยพี่น้องนะกันยังได้อยู่เลยครับขาวหรี๋วทวง วันเมเน้นเห็นดอกอยูทตรงไห้นะครับใดลน้อเดี๋บวบนก่อนดูท้องหน่อสิโอ้พอได้ยู่ครับดอกม้บ่ได เป็นเชื่อครับอู้เมนียงเลยพี่น้องอืดเประยิบกระลางคอนนี่ครับเห็ปดปดคอนนี่อู้หูเต็มขนพีหมาแล้วมาแล้วมาแล้วปัดดอกกระลังนอ่อนๆเลยพี่น้องเบิ้งครับเบิงบ้งเบิ้งชัดๆเลยครับอู้หูงามไหลาตาต่งางันอ่งเงี้ยนะครับเนาะตาต่างกันอ่างไรล่ะตา Fort, fort, fort. อาจสีบชัดขอไปด้วยพี่น้องเฝ้าครับเฝ้า ครัก็ร้อ,อนๆเนี่ยเต็มตาเต็มต,ต,ต,ตทาที่อ่นาสีออกตลอดขอนพี่น้องขอนยังเงวครับจะออกแค่ช่วงนี้แหละนี่เป็นขอนพันจำหรือว่าขอนบ้าน วันเขาพิสานเขาสีเหมืนไม้ซีได้ไพีเนามันกระสีออกอยู่กับต้นพันจำต้นต้นเต็งแล้วก็ต้นพนยอมไม้ตะเคียนครับตะเคียนหินห้ันบ้าๆมาเกินเนาะ you know 懂了。 ดอกงามแหงครับมงทองพี่น้องทองยังมอ่อนอยู่เลยอ่ะ นี่เป็นปีที่สองนะพี่น้องนะที่เบ้าได้ก็ิบเห็ดบดนะครับแต่กี่เบ้ากับเบ้าไปย็ดคลิปนี่เบ้าสิ่าค่อยสรรหาขอนไปไนได้พี่น้อง่วดมากกะซื้อเขากินครับ <laughs> เห็ดอันนี้เพราะว่าถ้าว่าหูขอนเนี่ยมันไม่ได้หรีครับ <laughs> เน็ดอันนี้นี่ถ้าหูขอนเนี่ยสิหาง่ายก็พวกเห็ดกอเห็ดละมอยนะพี่น้องเนาะมันกระบอกนี้ขอนเลยแหละครับแต่ว่าผิดอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ไม่อ่ะไม่เนี่ยมันนั่นเห็ดนี่ยมันสะออกช่วงที่ว่ามันพู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าไฟผ่านมาน่ยคือมันติดไฟง่ายครับแล้วมันใหม่เนาะถ้าคอนใหม่คือเบิดคือกันครับส่วนมากอ่ะมันติดไฟเหาครับสิใหม่ไปหลายอ่ะคอนแต่ละปีอ่ะถ้าไฟบ่ใหม่เนี่ยอู้คอนเห็ดน่ยมันหลายอยู่ครับเมื่อนี้กัเมื่อนี้ก็ใหม่ครับเมื่อนี้เห็ดกัขคอนเห็ดกับอู้ไฟใหม่หลายเลยพี่น้องคอนทต่เ์ฮเคยเอาปีที่แล้วนี้เนาะ นี่ครับเบิ้งทองมันเขาขาวเลยเนี่ยแกงได้เลยครับเห็ดรุนเนี่ยเขาข้ห้องกสิก้าบ้านเลยแล้วครับเจ็บคอนนี่แล้วมันสวยเลยเนาะกสิชือโอกาสปิดคลิปเลยแล้วครับมาเบิ้งผลง,งานที่เขาเก็บขึ้นมาเลยครับเต็มกระตาอยู่พี่น้องเก็บเต็มเนาะกระตาตใหญ่ครับตดจริงใจถึอยุคครับที่แรกว่าเสียวกระตาเนหน่อย,อยมากคิดว่าเห็ดกระถางเห็ดบดนี่เนาะ นาสีร้อยออกเขาก็เลยเอากระตาในนี่มาเพื่อเพื่อนะ <c oughs> อะพอะดีครับเป็นไปตามแผนเลยนาะพี่น้องเนาะหมานเลยหมานก็นสิเป็นเฮดบดแล้วนาะพี่น้องหลายว่าเขากับเมื่อนี่เฮดก้อนนี่ห้างครับอูอย้ยางเบื้องหลายห่มเลยแทบสี่บ่ได้เก็บนะครับแต่กับมีให้เก็บป่าปายนะาะเฮดก้อนเมื่อนี่ <c oughs> ก็บเลาเบื้องมือต่อไปครับเขากับสิขึ้นไปหาลเลาะเบื้องเฮดขอนอยู่พี่น้องเออโซนที่ห้าเคยไปเอากันเอาลูกจ้างพีที่แล้วอะ่ะเพื่อเพื่อมันอาจจะออกนาะพี่น้องเนาะ เอาครับคลิปนี้เขาก็มีข้อมาน่าฝากพี่ฝากน้องข้อมานี่แหลนะน้องกําเน็จจังเด็กขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามโคอรไม่ชิปนาครับสวัสดีครับผมยอดครับ